ไปดูเรื่องของงานประเพณีพื้นบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ พวกบุญเดือน10อย่างนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูผีสุ่มไก่ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคืออะไร <laughs> ผีสุ่มไก่ไอเราดูข่าวตอนแรกเราก็ยังงงเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ มากันหลายสุ่มเหลือเกินนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหม
เอ้า คล้ายๆผีตาโขนเหมือนกันเนาะ
ใช่คือ
คล้ายเนาะ
เขาจะเอาสุ่มไก่มาทำเป็นกระโปรงเห็นไหม
อ๋อเหมือนเกาหลีไงชุดเกาห่ลีอะ
ใช แต่ว่าเนี่ยเป็นประเพณีบุญเดือน10ค่ะของชาวบ้านที่เซี่ยวน้อยนะคะ อยู่ที่ตัวเมืองชัยภูมิ
เออ วันนี้สุ่มไก่ทั้งนั้นเลย
เออเด้งหน้าเด้งหลังน่ารักดีเนาะ
นึกถึงชุดฮันบกเนาะ
คล้ายๆเหมือนกันเนอะคือสีสันจะสดใสแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พองๆเนาะชาวบ้านก็จะรวมตัวกันและแต่งตัวเป็นผีสุ่มไก่ค่ะ แล้วก็จะเดินโชว์ตัวกันแบบนี้นะคะ ประมาณกว่า100ขบวนด้วยกันค่ะ ในงานเนี่ยก็จะมีการแต่งกายแฟนซีกันแบบนี้ โอ้ชิงรางวัลด้วยนะคะคึกคักดีค่ะงานแบบนี้นะคะ คือเขามีความเชื่อว่าลูกหลานจะต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่คนที่ล่วงลับไปแล้ว ในงานประเพณีผีสุ่มไก่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สืบทอดกันมาช้านานนะเขาบอกถ้าบ้านไหน หรือว่าญาติคนไหนไม่ทำบุญให้ ผีก็จะอดอยาก จากนั้นจะเอาสุ่มไก่มาครอบหัว เพราะอายผีตัวอื่นๆ ต้องรอเป็นนานแบบนานเป็นปีอะกว่าจะมีบุญเดือน10อีกครั้งหนึ่งนะคะ กว่าจะมีคนทำบุญไปให้ว่าอย่างนี้ ผีสุ่มไก่เนี่ยถือได้ว่าเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนขออภัยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้กับสัมภเวสีค่ะผีเปรตผีไม่มีญาติ ไม่มีใครทำบุญไปให้อย่างเงี้ยนะคะเขาจะได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมไง คือใครทำกรรมไว้ในชาติที่เกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้เหมือนกับชดใช้กรรมลักษณะแบบนั้นนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะนำวิญญาณเข้าสิงสู่ในร่างของไก่ที่โดนขังอยู่ในสุ่ม ทีนี้พอร่างของไก่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมรับการแผ่เมตตาแล้ว มันก็จะหลุดพ้นไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น อันนี้ว่ากันไม่ได้เป็นความเชื่อของชาวบ้านทำกันมาช้านานตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าประเพณีดีงามแบบนี้ก็กลายเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชัยภูมิไปด้วย
อ่า นะฮะว่าเทศกาลคึกคักมากเลยเหมือนงานบุญใช่ไหมบุญเดือน10
ใช่มีหนึ่งเดียวที่ชัยภูมินะคะที่อื่นไม่มีนะ
อ่า
อืม
นั่นไงนะครับ